สวัสดีครับ นี่มาดูโปรฟีเอ้ยไม่ใช่ โอ้ย โคมัสุโคมัสุ โคมัสุแล้วก็ฟูโซ่ครับ เครื่องสามร้อยแปด กับทีมงานเสียต้อม จุกรูครับ <laughs> ดูครับโคมัสุครับ พี ซี สองร้อยนะ ตัวนี้น่าจะ รุ่นสิบแล้วนะ โอ้ไวยัง ให้ดูให้ดูครับ โอ้ดูครับเสียงคำรามออกมา แบบหนืดๆเลยครับ โอ้ดูครับเสียง โอ้ดูครับ ถูดินเลยนะท่านผู้ชม ดูเสียงครับ ดูครับกระโปรงถูไปอ่ะท่านผู้ชม โอ้เกือบอยู่ครับ โอ้ตรงนี้นี่เอาเรื่องเลยนะ โอ้เอาเรื่องเลยนะท่านผู้ชม แบบหนืดๆเลย อ่ะไปดูคันต่อไป เดก้า อ่ะ มาดูเดก้าสองเจ็ดศูนย์นะคะนี่ โอ้โหหล่อจัด โอ้หล่อจริงครับ แบบทรงนี่ ได้เลยอ่ะ นี่ก็วิ่งประมาณสิบกิโลนะ ข้างล่างนี่ไม่ค่อยเละเท่าไหร่นะแต่ข้างบนนี่ ช่วงนี้หนืดจัดเลยครับ รถยังมาไม่หมดนะถ้ารถมาหมดนี่สนุก ยิ่งดีครับหน้าฝนเนาะมีงานทำอันนี้ โรงงานนะ ของเราก็โอ้ยน่าจะหยุดยาวแล้วท่านผู้ชมดูแล้ว พานทองที่รัก พานทองไปหมดนะ วันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลยขอคลิปสักคลิปนะครับวันนี้ อ่า ปล่อยตัวแล้วครับเดก้า โอ้ขึ้นนิ่มๆเลยนะ ไปดูข้างหน้าครับแบบเนิร์ดๆเลย ทำตามติดตามติดครับตามติด โอ้ แรงจัด มีอาการนิดนึงนะ อ่ะ แล้วเราก็ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ นานๆทีจะได้ออกมาเจอหน้างาน ช่วงนี้กำลังขุดมัน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ